สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องวันนี้ก็พามากินข้าวจ้ะพี่น้อง กินข้าว <laughs> กินข้าวอีกแล้วมื้อนี้ไก่แกงอันกระดูกหมูจ้ะทุกคนกระดูกหมูที่ไก่ไปได้อยู่ร้านเอเชียน่ะจ้ะใส่วุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นจ้ะทุกคน ใส่ปลากระป๋องพร้อม <laughs> ปกติสิแกงอันวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องเนาะพี่น้องบัดนี้ไก่เอามารวมกันเลย ตอนแรกไก่อยากกินหน่อไม้ส้มบ่มีหน่อไม้ส้มไปมื้อนั้นโดนแล้วบ่เห็นมีหน่อไม้ส้มพี่น้อง เป็นนำหยังก็บ่รู้โอ้ยซดน้ำก่อนอืมเฮ็ดแล้วใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะอืมข้าวจานน้อยๆ <laughs> เปิดไมค์ก่อนมามาจ้ามาแซ่บๆนำกันโอ้ยซิมกระดูกหมูกันจ้ะทุกคน อันไม้เอาไว้ถ้าเอาไว้ใกล้หลายก็ดังสวดๆเด้อืมอืมแซ่บอืมเลยบ่ได้ตัดเส้นเลยจ้ะหือมันมันตักน้ำมาหน่อยโพดเดะใส่ใบแมงลักหอมๆได้ใบแมงลักมามัดหนึ่งนี่ต้องกินแบบนี้บ้านๆแกงปลากระป๋องนี่บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องไก่ก็เลยเอามาใส่รวมกันเลยหิวข้าว <laughs> อืมแซ่บบ่เนี่ยเมนูเส้นนี่คือเก่าล่ะ แต่ว่าวุ้นเส้น <laughs> อืมแซ่บตักมาบ่หมดเด้อเนี่ยจ้ะล้นจานก่อนหือไก่บ่ตัดฮอดเส้นเดะปล่อยโลด <laughs> เพี้ยปลากระป๋องพี่น้อง ใส่พริก ลูกโดดก่อนจักจักลูกก่อน ลมแฮงแฮงเสียงลมตึมๆอยู่จ้ะข้างนอกอะใกล้ออกไปรดน้ำผักมา อืม อืม จนสิกลิ้งแล้ว กินแต่ข้าวหลาย บ่กินก็ต้องกินคือเก่า <laughs> ลมแฮง แต่ว่าแฮ่งแดดเนาะ สิล่ะความสุขโลกอะ <laughs> ลมแฮงแต่ว่าแฮ่งแดดแดดพี่น้อง อืมคือสิหิวข้าวท้องร้องโอกๆอยู่ <laughs> อืม อืมแซ่บ แกงปลากระป๋องใส่กระดูกหมู ตุ๋นกระดูกหมูไว้ พี่น้องกระดูกหมูอ่อน อ่ะ ตุ๋นกระดูกหมูไว้ไปรดน้ำผัก เก็บมันลืม ใส่ลูกโดดพร้อม กระดูกหมู แต่สิไปงมหอยแมลงภู่จักมื้ออยู่ ให้ลูกหยุด โรงเรียนก่อน ตักน้ำมาหน่อยโพดพี่น้องซดน้ำแซ่บแซ่บ น้ำปลาร้านัวๆ คนกินแซ่บนอนหลับ <laughs> คนสิอ้วนไปหน้า <laughs> ตอนนี้ก็อ้วนแล้ว <coughs> โอ้เส้นยาวซะล่ะ ดีดใส่ขุมตา <laughs> อืมปลากระป๋อง ปลากระป๋องนอร์เวย์นี่แซ่บๆเด้อพี่น้องเนี่ยเข้มข้นเฮ็ดจากปลาซาบะ ปีนั้นก็ไปตกได้หลายๆก็มาเฮ็ดปลากระป๋องเฮ็ดแล้วบ่มีผู้กินบัดนี้ <laughs> เฮ็ดหลาย เฮ็ดว่ามันเป็นสิบโล อืม พู้น แซ่บ เจริญอาหารแฮ่งได้กินวิตามินอั่น <coughs> บี สิบสองแหมพี่น้องก็ได้มานำหมอ <laughs> อ้วนพอแรงแล้วหมอยังให้อั่นวิตามิน บี สิบสองมาอีก อืมใบบักใบมังลัก กินก่อนมาแต่ไกลมาแต่เมืองไทยพู้นน่ะ วิตามิน บี สิบสองนี่กินข้าวแซ่บๆลืมเอาน้ำ อืม พุ่นน่ะท้อง อืม แต่อยากอายเนาะ กินอยู่กับห้อง อ้าว โอ้ใบแมงลักแซ่บ หอม บ่ายโมงแล้วขย้อนแล้วแหม <laughs> ขย้อนท้องร้อง ถ้าได้ลงผักเอ่อสวนผักนี่เพลินเพลินเด้อจ้ะ นั่งแง้งอยู่นั่นแหล้ว ปลูกบ่ทันได้แล้ว อั่นซุมที่ไก่ อั่น เพาะไว้บ่ทันได้พอแปะ เทิงไปซื้อมาเทิงเพาะเองเดะพี่น้อง <laughs> มัก เห็นแล้วมันเจริญหูเจริญตา หาเลือกกินแต่กระดูก แล้วซัดออกมึง ทั้งแกงร้อนๆทั้งลูกโดด อืม ลืมเอาน้ำมาพี่น้องเผ็ดไปแล้ว <coughs> ใกล้ก็สิได้จบคลิปบัดนี้แหละเผ็ด นำลูกโดดลงไปหลายหน่วยแล้ว ไปเอาน้ำก่อนจั่งสิได้กินต่อ เนี่ยสัตว์ออก <coughs> จบคลิปแค่นี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เผ็ด <laughs> ลูกโดด ลูกโดดทำ